มึงจะพูดแหลงหนาเนี่ย
ก็จะบอกว่าแม่รักลูกสอนไงสอน
ไม่ต้องสอนกูรู้แล้ว
พูดไม่ พูดไม่ได้เลยนะ
น้ำค้างทำไม ไรข้อแม้ ฉากพระคุณแม่จบมวน
เข้ากรุงเทพเข้ากรุงเทพ
เขาเฮ
ทิ้งข้าวเขียวเขียว
เออ
น่าจะเมืองใหญ่น่าดู
ทิ้งเขียวให้คอย มาปล่อยให้แม่คอย คร่ำควร ไป
ไปเข้ากรุงเทพ
ไอ้คอน ไปเข้ากรุงเทพไปตามน้ำค้างกับกู
ขายลูกหมูเสร็จสับเรียบร้อย
เออ
มึงจะลืมพากูไปขึ้นรถแป๊บซี่ด้วยนะ
รถอะไรรถแท็กซี่อ่ะเขามีแต่
รถอะไรนะ
แป๊บซี่
รถแท็กซี่
เออนี่แหละแล้วพากูไปเที่ยวนู่นด้วย
เออ
เที่ยวไหน
คลองน้ำไม่ออก
อะไรคงนะไม่ออก
คลองตัน สะพานมีเขา
ใช่ที่ไหนแล้ว
ไป
สะพานมีเขา
ไปสะพานอะไร
สะพานควาย
มึงนี่เนาะ
ไอ้เรา
สังคมเดี๋ยวนี้มีกันที่ไหน ฮะ เรียนขุนนายทั้งนั้น ใครเหรอก็ชมว่าสังคมทุกชั้นว่าต่างพาว่าฉันเฉิดชาย เที่ยวสะบัน มันนะสะบัด ก็เพราะฉันสัตว์ละพัวเสีย เที่ยวบาสะเบิงฉันดื่มเบียร์น้ำค้างเมียเสียชอบสา อดีตเป็นใคร นั่นไม่สำคัญอดีตคือใคร ก็ไม่สำคัญ ขอแค่ปัจจุบันสบายสบาย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเรือคะ <laughs> เมื่อก่อนอยู่บ้านนอก อยู่บ้านท่องรวยราย ไม่มีอะไรดี แต่ตอนนี้ยังไงเรือคะ <laughs> มาอยู่เมืองกรุง เสียบอกจะเอามาเป็นดารานักร้อง ที่ไหนได้ล่ะคะคุณพ่อคุณแม่ เอามาเป็นแม่บ้านค่ะ <laughs> ทุกวันนี้นะคะกินอยู่อย่างสุขสบายอยู่แบบราชา นอนแบบราชา จะใช้เงินเท่าไรก็ใช้ไปเถอะใช้เท่าไรก็ใช้ไม่หมด <laughs> เสียให้ใช้เงินทีวละแสนสองแสน มีแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาใส่ <laughs> มีเสื้อผ้าสวยๆราคาแพงๆ เมื่อก่อนอยู่กับยายค้อยไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวนี้ฉันมาเป็นคุณนายน้ำค้างหยดเดียวแห่งสังคมไฮโซ วันนี้ นัดกับเสียทะลักสักไว้ค่ะ ว่าจะไปเล่น <laughs> กัน ไปเล่นไพ่กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเล่นไพ่ จะไปตลาดสำเพ็งพระนครก่อนค่ะ เพื่อไปเลือกเสื้อผ้าเลือกชุดเลือกกระเป๋าที่สวยๆแต่ก่อนจะไป จะต้องเรียกแท็กซี่ซะหน่อยแล้ว แท็กซี่จ้า
อัพอัพคุณนายอัพ
แท็กซี
อ่ัพอัพคุณนายอัพ
แท็กซี่จ้า
อัพคุณนายอัพ
แท็กซี่
โอ้ยอยากอายอักหานะอัพ
อุ้ย เออแท็กซี่
ว่ายังไงอัพคุณนาย
ช่วยเรียกสามล้อให้หน่อย
โอ้ยอีหน้าต้นเอือก
อุ้ย พูดแค่นี้
เรียกเอาเองเนี่ย
เออเรียกเองก็ได้แหมคนที่นี่ไม่มีน้ำใจเลยเฮ้ยต้องใช้แต่เงินนะสินะ สามร้อยจ้า
ฮ่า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 ครับคุณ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 
โอ้ ย สามร้อย
คุณนาย โอ้
สามร้อยจ้า
คุณนายครับ
สามร้อ
โอ้ว่าไงครับ
ย สามร้อย
โอ้มาแต่สามล้อแรกแล้วครับ
อ๋อ เออคือไม่ทราบว่า จะไปตลาดสำเพ็งพระนครเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบบาทครับ
เออเท่าไหร่นะจ๊ะ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบละจ๊ะ
ครับ
อ๋อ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  เอออุ้ยไม่ใช่สิตายแล้วติด เออแปดสิบบาทใช่ไหมตายแล้วทำไมมันถึงแพงอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ครับ โอ้ถูกนะครับ
อ๋อเหรองั้นเอาอย่างนี้ฉันขึ้นราคาให้สัก ร้อยหนึ่งเป็นยังไง
โอ้ไม่ไม่ไม่เอาครับขาดทุนครับ
โอ้โห ร้อยหนึ่งบอกขาดทุนแน่
แปดสิบบาทนี่แหละครับ
ค่ะแปดสิบบาท
ครับ
ขาดตัวใช่ไหม
เจอเจอเจอคุณคุณคุณนายขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นแล้วนะ
ครับครับ
จะขึ้นแล้วนะจ๊ะ
ครับครับ
ขึ้นแล้วนะ
คุณนายจะจะขึ้นรถหรือจะหนีตามตามตามผัวครับ
ขึ้นแล้วนะ ขึ้นรถสิ
ขึ้นเลยครับ
ขึ้นแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยคุณอา นายครับมันมันมันใช่ที่นั่งมันมันหัวแอนครับมันหัวแอนครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ครับ
งั้นลงใหม่ก็ได้ เอาแล้วนะ คราวนี้ขึ้นจริงๆแล้วนะ
ขึ้นเลยครับ
เออ อ่ะ
พร้อมหรือยังครับ
โอเคหรือยัง ฮะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วจ้า
พร้อมพร้อม ไปเลยครับ
ไปแล้วนะ
กรุงเทพกรุงเทพ
มาถึงกรุงเทพแล้ว
เมืองใหญ่
เมืองเบ้อเริ่มเลย
โอ้เป็นไงผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยเมืองกรุงเทพเออ
มากมายเลย โอ้โห เป็นไงแต่งตัวเข้ากรุงเทพ
เป็นไงแต่งตัวเข้ากรุงเทพ
ทะลา ทะรา ห่วงหน้าหลัง ทุเรศทุรัง ลุ่มลาม
โอ้โห สวัสดีคนในเมือง
โอ
ไม่เคยมา
้
เมืองกรุงลุ่งเรือง เหลืองอลาม เราแต่งตัวแทบซ้ำ หมดสิ้น ไม่มีอุดม ก้มหน้าเดิน เหล่านี้เพลิดเพลิน มองดิน
แม่ กรุงเทพเมืองใหญ่โตมโหฬาร
ใช่
แม่เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรโอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ย ขับรถไม่ดูตามมาตาเรือ
เออ
เอ้า
โอ้โห มึงก็ไม่ระวังกูบ้างเลย
ทำไมล่ะ
รถสองตุ๊กจะชนจะได้อ่ะ
อะไรไส้เขามีแต่รถตุ๊กตุ๊ก
สองตุ๊ก
อ๋อ
รถตุ๊กตุ๊ก
สองตุ๊ก
ทำไมถึงไปสองตุ๊ก
มันจะสองตุ๊กได้ไง
มึงลองพูดดิ
รถตุ๊กตุ๊ก
อ่าสองตุ๊กไหม
เออ
น่ะ
ก็ถูกของมัน
ตุ๊กตุ๊กกับสองตุ๊กอ่ะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละตุ๊กตุ๊กอ่ะ
เออนี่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 
ว่าไง
ทำไม
เรามาเดากันว่าไอ้ค้างที่ไหนกูว่าไอ้ค้างนี่ต้องอยู่คลองมีแผลลงน้ำไม่ได้
เอ้ยคลองอะไรวะคลองมีแผนลงน้ำไม่ได้
คลองแสนแสบ
โอ้โหมึงนี่เนาะสารจะเอามาพูดกูก็จะไปรู้ได้ไงเพราะว่า
แม่
เออ
ผู้คนในกรุงเทพเนี่ยเยอะเหลือเกินกูก็ไม่รู้ว่าน้ำค้างอยู่ที่ไหน
น่ะ หรือว่าน้ำค้างจะอยู่
เอออยู่ที่ไหน
แถวทศกัณฐ์
อะไรของมึงแล้วแถวแถวทศกัณฐ์น่ะ
อะไรอ่ะ
คนที่ไม่ค่อยถูกกับทศกัณฐ์ไง
แถวไหนเล่า
พระรามเก้า พระรามนี่ไม่ถูกกับทศกัณฐ์นะ
อันนั้นมันเกี่ยวที่ไหนแล้วมัน
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เออ
เหรอ
เดี๋ยวโอ้โห แถวเนี้ย
ตายนี่มึงจะไม่มองชุดกูบ้างเลยเหรอ
แล้วมึงแต่งตัวอะไรของมึงกันสองคนมึงเนี่ยฮะ
อ่ะ เขาบอกคนเข้ากรุงเทพ ต้องใส่เสื้อผ้า ห่อนิดห่อน้อยเว้านิดเว้าหน่อย
โอ้กูว่ามึงไม่เว้านิดเว้าหน่อยแล้วเนี่ย
ทำไมเนี่ย
มึงเว้าเยอะเกินไปแล้วเนี่ยนั่งนี่แต่งตัว
ตามเทรนตามเทรน
ตามเทน
ตามเทรนเขา
โอ้โห
นี่เป็นยังไง
คนกรุงเทพ
ผมผมไอ้เขียว
เออ
เป็นไง
สีเป็นขนมชั้นเลยไหมล่ะ
มึงเข้าเมืองนี่มาบ้ากันหมดเลยเนี่ยนะฮะ
อายไม่ได้บ้า
คนบ้าอะไร
ขายลูกหมูได้เงินมา
เออ
ห้าร้อยบาท
เออ
มาถึงกรุงเทพเหลือเงินสามร้อย
เหลือเงินสามร้อย
เมื่อกี้นั่งแท็กซี่มา
นั่งแท็กซี่มา
ที่ตลาดสำเพ็ง
ที่ตลาดตลาดอะไรนะ
สำเพ็งพระนคร
โอ้โห
ป่วยจบสิ
เออตลาดสำเพ็ง
ค่าแท็กซี่หมดไปร้อยห้าสิบเหลือเงินเท่าไหร่
สามร้อยนั่งค่าแท็กซี่มา
เออ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เหลือเงินเท่าไหร่
เหลือเงินทั้งหมดร้อยห้าสิบ
ไม่เหลือแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอ้าแท็กซี่มันขับดีกูเลยให้ทิปมันไปเลย
อ้าว
โอ้โห
ใจดีเขาอีก
มึงนี่ใจบุญเหลือเกิน
เออ
ตังจะกินข้าวยังไม่มีเลยมีน้ำใจไปให้มันอีก
โอ้โห
กว่าจะขึ้นแท็กซี่ได้
ทำไม
คันที่สิบ
เออ
ไอ้คันแรกกูเรียกเลย
ให้เรียกเลย
ไม่เคยรู้จักกันเลย
เออก็ไม่เคยรู้จักเลย
ว่าไง
ไม่ใช่ญาติพี่น้องกู
เออ
โดดทักกูก่อนเฉยเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เออยังไง
ทักว่า
รู้ไหมทักว่ายังไง
ทักว่ายังไง
น้องจะไปไหน อ่า
แค่เนี้ยนะ
อ้าวมาทักกูทำไมเล่ากูไม่ใช่ญาติมึงอ่ะ
อ้าว
ก็มัน เป็นคนที่ขับสำล้อมันก็ต้องเรียกลูกค้าสิ
อ้าว อ้าวแล้วถามกูทำไมว่าจะไปไหนน่ะ
อืมมึงนี่โง่จริง
กูนึกได้เมื่อไหร่แล้วกูลงของกูเอง
มีอย่างนี้ด้วย
เดินเข้ามาหน่อยเดียวในตลาดตำรวจจับ
ทำไม เฮ้ยตำรวจจับมึงเรื่องอะไรอะ
เออจับเนี่ยน้องไปไหนน้อง
อ่ะ
เป็นไรไส้กูนึกว่าตำรวจจับมึงทำคดีอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้บอกน้องไปไหนน้องเงี้ย
โอ้ คุยกับมึงนี่ปวดประสาทไปครึ่งแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
ไอ้เขียว
ว่าไง
ทีหลังอ่ะมึงมาที่เมืองกรุงเนี่ยมึงแต่งตัวแบบเนี้ยแต่มึงไปบางบ้านนอกเนี่ย
สบาย
มึงอย่าแต่งตัวแบบนี้นะ
ทำไมเล่า
ควายไล่ขวิดมึงแน่เลยดูแล้วอะ
เนี่ยเขาบอกว่า
ฮะ
ดีนะกูบอกว่ามาสำเพ็ง
ทำไม
ตอนเราจะมาเราตีตั๋วรถทัวร์
ตีตัวแล้วครัวรถทัวร์ไง
บอกจะไปไหนบอกจะไปไหนจะมากรุงเทพ
อ้าวมากรุงเทพสิ
ใช่มากรุงเทพ
โอ้โห ไม่มีตั๋วมากรุงเทพไม่มีสักใบเลย
อ่ะ
ทำไมอะ
อ่ะตีตั๋วมากรุงเทพจริงแต่มันไม่ส่งถึงจุดหมายปลายทางรถอ่ะ
ทำไมถึงไม่ส่งอ่ะ
มันไปส่งหมอชิด
อ่ะ
เฮ้ยทำไมถึงส่งหมอชิดอ่ะ
อ้าวมาดูสิสถานีก็เขียนตัวไปเลยสถานีขนส่งหมอชิดทำไมไม่เขียนสถานีขนส่งกรุงเทพล่ะ
โอ้
ไปกันใหญ่แล้ว
มันก็ต้องไปถึงหมอชิดก่อนแล้วก็ไปถึงกรุงเทพ
นั่งรถไฟก็เหมือนกันบอกว่า
ทำไม
อ่าบ้านเรานะสะพานหิน กรุงเทพ
เออ
แต่ไม่ส่งกรุงเทพ
เราไปส่งไหน
หัวลำโพง
ว่ามึงอะที่หลังอะไม่ต้องไปไหนแล้วกรุงเทพไม่ต้องไปไหนแล้วหมอชงหมอชิดมึงอยู่บ้านเนี่ยคนเดียวแล้วดีแล้ว
กูคนซื่ออะต้องส่งให้ถึงที่
โอ้โห ไม่ต้องไปไหนแล้ว
วุ่นวายเหลือเกินในกรุงเทพเนี่ย
แล้วกูจะเจอน้ำค้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูไปดูหน้าตลาด
เออ
มึงอยู่หลังตลาด
เออ
ระวังรถด้วยนะ
ไปดูดิดูด้วยนะ
รถลาเยอะแยะ
โอ้น้ำค้างอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้
แล้วผู้คนก็เยอะเหลือเกิน
ตาย
ใช่สิ
แล้วเมืองใหญ่เหลือเกิน
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห คนกรุงเทพ
แล้ว
โอ้ยคนกรุงเทพ
คนหัว
โอ้ย
เขาแต่งตัวแบบนี้
เฮ้ยทำไมสำล้อ
คนกรุงเทพนั่งสำล้อด้วยไหม
เออแล้วท้ายสำล้อเนี่ยมันโชยจริงๆนะ
อ่าฮะ
โอ้โหเฮ้ยคิดไปคิดมาอยากนั่งสำล้อแทนแล้วอะ
เชิดหน้าซะด้วย
เออเฮ้ยลองดูดิไอ้คอร์ด
โอ้โห
ลองดูดิลองดูดิ
นี่หรือเนี่ยที่เขาเรียกว่าบางกอก ตายแล้ว ทำไมมันช่างใหญ่โตสักขนาดนะ
นี่กูรู้เลย
อะไร
เป็นบุญของฉันจริงๆ
ผู้หญิงคนนี้
ทำไม
ไม่ใช่คนไทย
ทำไมไม่ใช่
อ่ะทำไม
ดูการลักษณะแต่งตัว
คนไทย เออ
กิริยาบอกสกุลเลย
เออ
นี่ผมแฟชั่นแบบนี้
ว่าไง
ต้องคนเป็นเป็นคนประเทศนอก
เป็นคนประเทศนอกยังไงอะ
อ่ะฮะ ไม่ลาวก็เวียดนามละ
เฮ้ย
อ่ะ
บ้าไงแต่งตัวงี้ลาวเวียดนามได้ไงล่ะ
เดี๋ยวกูเข้าไปคุยก่อน
เออ
เออเข้าไปคุยเลย
เอาเผื่อเขาจะรู้จักน้ำค้าง
เข้าไปเคลียร์
เออ
โอ้โห หัวฟูๆแบบนี้ฉันเคยเห็นแถวแถวพัทยาเดินกันให้เกลื่อนเลยต้องใช่แน่เลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
พูดตรงๆกูเกลียด
Hi
ไฮ
แว่นมึงมากเลย
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้กูมีของกูมาตังอ่ะ
เฮ้ย
มันบอกจะให้ตังเฉยเลย
มึงลองดูก่อนเดี๋ยวเป็นภาษาเขา
Hello
ฮัลโหลว่าไง
What is now
ฮะ
What is now
โอ้ย
อะไร
มาใจกูกินแหนม
เออ
กูไม่กินแหนมหรอกกูกินปลาร้า
บ้า
ก็บอกว่ากินแหนมน่ะ
เป็นภาษาเขาหรือเปล่า
Hi
ไฮ
What is now
ไม่กินแหนมครับกินปลาร้าครับ
ยังไง
คนฝรั่งอะไรกินปลาร้า What is now
ก็บอกไม่กินแหนมแล้วหรือจะได้มึงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไม่รู้เรื่องรู้ราว
มึงนั่นแหละที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ทำไมนั่นน่ะ
มึงพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเปี้ยเลย
โอ้โห
เรียนสูงด้วย
มึงสูงขนาดไหน
เรียนจบป หก ตกป เจ็ดทุกวันสำเร็จอนุบาล
หวี
อยู่ป หกตั้งห้าปีน่ะ
เออเดี๋ยวพอพอพอไม่
โอ้
ไม่ไม่ได้โง่
ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
นะ
ทำไม
ต้องไปเล่าให้เขาฟัง
กู แอบรักครูประจำชั้น
เฮ้ย
พอครูท้องก็พะลองลาออกแล้วกู
นั่นแหละ
ทำไมถึงมาลงลาออกอ่ะ
ครูท้องก็พะลองจะอยู่เหรอ
อืม
กูไม่ได้ถามว่ามึงนะกินปลาร้าหรือกินแหนม
ถามว่าไงคะ
กูถามว่ามึงนะชื่ออะไร
ก็บอก
What is your name เนี่ยชื่ออะไร
ก็ พูดว่าชื่อก็ชื่อสิน้ำน้ำน้ำจะรู้ไหมล่ะ
เออ
y two dot clear เป็นไงเป็นไง
สุดยอด
ไอ้คอสองใบ
สุดยอด
เดี๋ยวประตบว่ากูสามใบสิบ
สิบ คอน
มึงว่าไงจ๊ะ
Why talk you?
ฮะ
Why talk you?
เฮ้ยไม่ทอกหรอกแค่ปิมปิม
เฮ้ย
เอาทะลึ่ง
อะไรของมึงเนี่ย
ถามอะไรกูก็ตอบตามความจริงนะเอ้า
มันเป็นภาษาเขาหรือเปล่ามึง
อะไรเล่า
เอาถามยังไงแล้วนะเอ้า
ก็ไปฟังให้ดีๆก่อนสิ
เออ
โอ้โห
Quay talk you?
ไม่จอกปิมปิม
มากับมึงนี่อายจังเลยวะ
ไอ้คอร์ส
อะไร
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำทำไมน่ะ
กูถามว่า why talk you เนี่ยคือกูเนี่ยอยากพูดอยากคุยอยากเจรจากับมึง
อ๋อกูก็นึกว่าหวายที่กูซื้อมากินเนี่ย
ทำไม
ว่ามันเยอะมันน้อยของกูก็บอกของกูเนี่ยปิ่มปิ่มของกูเต็มขวดอ่ะ
ลืม
เออ
คิดเยอะจริงๆ
คอร์ส
ว่าไง
Come on
อ่ะไปเกาข้างในจึงอีบ้า
เฮ้ยอะไรของมึงมึงพูดอะไรอีกเนี่ย
มันบอกขลังขลังน่ะ อะไร
คอร์ส Come on
นั่นน่ะไปเกาข้างในเลยครับ
อะไรของมึงเล่า
อ่ะเมื่อกี้มึงว่าไง
กูบอกว่า come on come on
อ๋อคามอน
เออแปลว่ามานี่มานี่
เดี๋ยวมันล่อมันให้เลยกูนึกว่าคันลังคันลัง
บ้าสิ
เออคันหลังกูจะให้ไปเกาข้างในดิเจ
ว่างๆมึงแคะหูมึงบ้างนะไอ้คอร์ด
เออ
แคะหูบ้าง
โอ้หูไม่ค่อยดี
อืม
ถ้าหูไม่ดีนะเดี๋ยวเอาหูออกเลย
ทำไม เออ
ปีหน้าไม่ต้องไว้ที่หัวกูแล้ว
เออเกะกะหัวด้วย
เออฟังอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว
แล้วมึงจะใช้อะไรฟัง
อืม
เรื่องกูกูมีที่ฟังแล้วกัน เป็นใครมาจากไหนนะจ๊ะแต่งตัวสวยจังเลยแม่คุณทูนหัว โอ้โห ใส่ชุดอุ้ยหนูสวยเหลือเกินโอ้โหถูกเนื้อถูกตัวได้ด้วยไม่คันด้วยเว้ย
อ้าว
เออ
ไอ้นี่
โอ้ยไม่คันด้วย
ตายแล้วอุ้ย
อ้าว
รู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาเลยฮะ
เจ็บปวดอ้าว
ตาย เอา
อีนี่สงสัยจะไม่ใช่คนหรอกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สงสัยจะเป็นผีโลงจังไงไม่รู้
โอ้
อ่ะ
โดนเนื้อโดนตัวปวดแสบปวดร้อนเนี่ย
เออ
คุณครับถอดแว่นคุยกันดีกว่า
ถอดแว่นเหรอ
เออเราจะได้เจรจากันถูกต้อง
จะดีเหรอ
ดีครับดีครับ
งั้นถอดเลยนะ
อ๋อถอดเลยครับถอดเลยครับ ฮะ
ไอ้ถอด
ค้างโอ้โห
โอ้ ตายแล้ว
ค้างค้าง
ค้าง
ไอ้
โอ้โห
ค้างมาแล้ว
ถอด
น้ำค้าง
ค้าง
ไอ้
น้ำค้าง
ค้าง
ถอด
โอ้โหน้ำค้าง
จ้าค้างจ๋า
น้ำค้างจ๋า
ค้างมาด้วยโอ้ยค้าง
น้ำค้างน้ำค้าง
ค้างอีกครั้งโอ้ย
โอ๊ย
อะไรกัน
มึงจะวิ่งตามกูทำไมเล่า
แล้วมึงจะพากูวิ่งกันทำไมแล้วเนี่ย
เอามึงพากูวิ่งไงเนี่ย
เออ
ก็อีกค้างมันนำกูก่อน
ก็กูดีใจกูเห็นน้ำค้างอะ
น้ำค้างอุ้ยมึงดูน้ำค้างนั่น
อะไร
ทำไมทำไม
แต่งตัวสะสวยขาปากแดงนิดเลยดูตาตานั่นโอ้ยอย่างกระนกคู
เออ เออ เออ
แก้มซ้ายอย่างก็หมีแพนด้าดูปากเป็นนกกระจิบ
โอ้โห เออ
แก้มขวาเป็นนกพันกวินอุ้ยสารพัดสัตว์เลยเนาะแม่คุณ
อืม
ไม่รวมอยู่ที่ใบหน้าหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงชมหรือมึงด่ากู
อืม
ชมจ้า
เนี่ย อ๋อ
คุยเลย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 
น้ำค้าง
อะไร
พี่ขุนมาวันนี้ จะมาบอกข่าวร้ายกับน้ำค้างอะ
ข่าวเคออะไร
ตอนนี้น้ำค้างรู้หรือเปล่า ว่าแม่คอยเนี่ย เขาป่วยหนัก รอวันน้ำค้างเนี่ยกลับไปที่บ้านนอก ไปดูใจแม่คอย น้ำค้าง ดูใจแม่คอยตอนนี้ ดีเสียกว่าแม่คอยเนี่ย ไม่อยู่ให้เราเนี่ยได้ดูแล น้ำค้าง แม่คอยเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเรานะ ยังไงก็แล้วแต่ น้ำค้างอ่ะอย่าได้หลงเมืองกรุง ให้น้ำค้างเนี่ย รีบกลับบ้านนอก พี่มาเตือนด้วยความหวังดี น้ำค้างจะคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ แม่คอยป่วย ไม่สบายเป็นตายเท่ากัน น้ำค้าง กลับบ้านนอกกับเรานะ เชื่อฟังคำพี่เถอะ
อะไร อีคงอีคอยอะไรไม่รู้จัก เห็นรู้จักเลย ชื่ออีคงอีคอยอะไรพูดจบหรือยัง
ทำไมน้ำค้างพูดแบบนี้
ทำไมฉันก็พูดของฉันแบบเนี้ยทำไมอ่ะ
น้ำค้าง น้ำค้างลืมแม่คอยไปแล้วเหรอ ลืมน้ำนมจากเต้า ที่น้ำค้างเนี่ย ได้กินนมแม่คอยและจนเติบเติบโตมาทุกวันนี้ น้ำค้าง กลับบ้านนอกกับพี่เถอะนะ
ไอ้ดีดิอย่ามาจับพูดกับพูดเฉยๆสิ แต่แก้แหวนเงินทองฉันหลุดไปบ้างเนี่ย เสียหายหลายแสนเลย
น้ำค้าง ตอนนี้แม่คอยนะป่วยจริงตามยายขุนมันบอก เขาต้องการเธอนะกลับไปบ้าน
อืม
พอไปดูแลแกสักหน่อยไปใกล้หน้ามึงจะกลับมานะอีจะรักจะแถตรงแรกไม่มีใครว่าหรอก
เหรอ
เขาให้กำเนิดมาต้องมึงก็เห็นใจมัน มันก็ไม่มีตังค์มันก็พยายามมาเพราะมันน่ารักมึงอยู่
อ๋อ ที่มาเนี่ยนะก็เพราะเรื่องเงิน รู้เลย ที่พวกมึงทั้งสามตัวมาเนี่ยนะ
ทำไม
ก็เพราะว่าอยากได้เงินใช่ไหมได้ ถ้าอยากได้เงินเนี่ยโอ้โห เงินกูนี่นะเว้ยมีเป็นปึกๆเดี๋ยวกูจะให้
ครั้ง
ทำไม
มันมีใครเขาอยากได้เงินทองหรอกที่ไอ้ขุนมันมาเนี่ยเพราะมันยังมีความรักแก่เมืองแล้วมันก็เห็นแก่แม่คอยมันก็เลยบากหน้ามาตามเพราะตอนนี้แม่คอยป่วยหนัก ไม่สบายต้องการอยากจะเห็นน้ำค้างมึงจะกลับไปให้แม่เห็นแล้วกลับมาอยู่ในกรุงเทพมาอีแล้วแต่แต่ก็ไม่มีใครว่าหรอกค้างเอ้ย
ใช่แล้วจ้ะน้ำค้าง
โอ้กูนี่เบื่อจริงๆ
ป่วยเหรอยายคอยนี่ป่วยเหรอใกล้ตายหรือยังอะ
คุยกับมันดิคุยกับมันดิคุยกูจะอารมณ์ขึ้น
ทำไมน้ำค้างพูดแบบนี้
ยายคอยใกล้ตายหรือยังถ้าใกล้ตายเนี่ยฉันจะให้เงินเอาไปไว้ทำศพนะ
ทำไมน้ำค้างพูดแบบนี้
เอาไหม
นี่แม่น้ำค้างนะ
อะ อะไรเนี่ย นี่ฉันเป็นคนชอบพูดตรงๆอยากได้เงินก็คือบอกมาเลยว่าอยากได้เงินฉันจะได้เอาเงินไปให้และก็จบกันเลยนะตั้งแต่บัดนี้ก็ไม่ต้องมาคุยกันอีก
น้ำค้าง เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันไม่สำคัญหรอก แต่แม่คอยอ่ะ ถ้าเสียไป เราซื้อได้หรือเปล่า ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย มันสำคัญกับน้ำค้างมากนะรู้เปล่า น้ำค้าง กลับไปกับพี่เถอะ พี่พูดเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ ที่ฉันพูดไปนี่ไม่ฟังเลยยังไงหูเนี่ยเอาไว้ทำอะไร จะเป็นตายร้ายดียังไงฉันก็ไม่กลับถ้าไม่อยากได้เงินก็ไสหัวกลับบ้านไปเลย พูดไปเปลืองน้ำลาย
ดูมัน
ทำไมพูดอย่างนี้
ดูมันอีลูกอกตัญญูอีลูกทรพีลืมกระทั่งผู้เป็นแม่ให้กำเนิดเกิดมาสักวันหนึ่งเหอะนี่จะตามสนอง
อะไรล่ะ
กำ กำ
ถือว่ากูไม่ได้ยินสักแล้วกัน
โอ้ กลับบ้านเราเหรอเพื่อน กลับบ้านเราเหรอ
ไอ้คุณมาเล่าบอกข่าวร้าย แม่คอยไม่สบายนอนครวญ
มันไม่กลับก็กลับบ้านแล้วเหรอคุณ
อย่าหลง
กลับบ้านเราดีกว่า
ความดัง ให้น้ำค้างกลับด่วน
อย่ามาถูก
ฟังพี่ไต่สวน ให้สิ้น อย่าหลงน้ำกาม เกินความต้องการ ลืมน้ำนมที่แม่กลั่น ให้กิน
ช้างกลับตัวกลับใจได้ที่ไอ้ขุนมันพูดก็เป็นความจริง
เอาเรื่องอีแก มาเอ่ยอ้าง
นั่นแน่
ทำไมพูดแบบนี้
มึงมาวิจารณ์ต่อต้าน กูนี่สุดที่จะอับปราง ฟังมึงเอ่ยอ้างทั้งสิ้น หากกูมาอยู่เมืองกรุงศรีวิไล กูคือคุณนายน้ำค้าง
โอ้โหน้ำขัง
มึงอย่ามาคิดติดตามกับเถิดไอ้คนยามิน
จบ
บอกกับไอ้คนกูขอปิดชา ฟังกันไว้นะพวกมึงสามตัวเนี่ย
สามคน
เออ เรื่องอีแก กูไม่อยากได้ยินนี่เงิน เอาไปกลับบ้านไปซะ
น้ำค้าง
ค้าง โอ้ยามน้ำใจ
ใช่
เงินร้อยเดียว
น้ำค้างทำไมพูดแบบนี้
ดีเหมือนกัน
เดียว
ยังได้ค่ารถไฟกลับบ้าน
ใจดีเอาไปให้เขาเองอะ
บอกแม่ไม่มี อีผีสโมก ลืมคุณมูลหมกกามา
กลับบ้านจะเพื่อนเอ้ย
น้ำค้าง
กลับบ้านเราดีกว่า
ทำไม ใจมา แม่เลี้ยงมันมา ยังหมิ่น ไม่ตื่นไม่เต้น นี่แม่จะเป็นหรือตาย สติ มันอยู่ที่ใต้ อุ้งตีน
หารถกลับบ้านแล้วดีกว่า แล้วตังค์ไม่มีแล้ว
ไป
ต้องเดินกลับแล้วตอนนี้
เมื่อน้ำค้างมันไม่ยอมกลับกับเราเราก็กลับบ้านกันเถอะเพื่อน
ไปเพื่อน
ไปดีกว่า
ไป โอ้ว่าเงินก็ไม่มีตายแล้วกู